ควร ตื่นเช้าเข้าครัวนึ่งข้าวแต่เช้าครับท่านผู้ชม ควน ตาย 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 โอ้ ควนอย่างมากเลย มา ควรดี อยู่ก็ได้เลย ว้าย ตายเสียตาละ เสียตาแล้วท่านผู้ชม สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมไลฟ์สดทาง YouTube ของช่องบุญมา Channel โอ๊ย คนนี้ไลฟ์สดยามเช้าครับ ตื่นเช้าเข้าครัว ใช้วิธีการหุงหาอาหารแต่เช้า อากาศก็หนาวเช้านี้ เช้านี้อยู่ที่ประมาณ 17 องศา ผมประมาณนั้นนะครับ บ่ทันเบิ่งไอ้อุณหภูมิเลย เพราะว่าผมใช้วิธีสัมผัสของร่างกายของผมรู้เลยว่า 17 องศาเช้านี้ อำนาจเจริญ บ่หนาวปานใด ถ้าแม่น 15 หรือว่า 10 องศาเนี่ย ผมใส่เสื้อแขนสั้นบ่ได้ดอก นี่ก็ประมาณ 17 องศา อำนาจเจริญ อากาศหนาววันนี้ อุ๊ย เฮ้ย เฮ้ย แตกออกมาแล้ว โอ้ย แตก ไม่ยังว่าไฟแตกออกมา ยังบ่ได้นึ่ง เพราะว่าควันยังดำอยู่ ถ้าเอาข้างหม้อ หม้อไปนี่ หม้อนึ่งเขาดำเลย เขาได้ล้าง ควันเต็มครัวเลย ควัน บ่ได้สูบยากะซ้ำสูบแล้วเด้อบัดเทื่อนี้ กินกาแฟดำครับท่านผู้ชม กาแฟดำเพื่อสุขภาพ บ่อ้วน เพราะว่าน้ำตาลบ่มี บ่ได้ใส่น้ำตาล บ่มีไขมัน มีแต่กาแฟล้วนๆ ขมๆ ผู้ลางคนถามผมว่า กินกาแฟดำนี่อ้วนไหมครับ เพิ่นว่า โอ๊ย นั่งไกลโพด บ่อ้วนครับ กาแฟดำ ขมดี ขมดีว่าซั่น ขมคือดี ขมก็ขม ดีก็คือดี ขมดี อันนี้ขมกาแฟ บ่แม่นขมดี ขมกาแฟ เอาละ ข้างไหนเนี่ย นี่ข้าวเย็น อุ่นข้าวเย็น ใส่กาดเฮา เดี๋ยวกินกาแฟก่อน ค่อยจกข้าวเย็นใส่ วิถีชีวิตชนบท การใช้ชีวิตของคนชนบท จั่งซี้แหละท่านผู้ชมเอ้ย ตื่นเช้าขึ้นมาครอบครัว หุงอาหาร ทำมาหากิน เตรียมอาหารไว้ พอ 6 โมง 7 โมงขึ้นมากะ เขาก็สิได้กินไป กินข้าวแล้วก็ไปโรงเรียน ว่าซั่น เด็กน้อย ยังบ่ทันตื่นจักคนดอก ผมตื่นก่อนหมู่ตี 4 ครึ่ง ตี 4 ครึ่งทุกวัน ตื่นตี 5 ตี 4 ตี 5 บ่ ประมาณนี้แหละ ไม่เกินนี้ ว้าย ขม <coughs> จกข้าวเย็นใส่ก่อน ขออนุญาตท่านผู้ชม ว้าย ควัน ยังมีควันไฟหลงเหลืออยู่ เสร็จเรียบร้อย ขั้นตอนการนึ่งข้าวของเช้านี้ กินกาแฟต่อท่านผู้ชม เสียงไก่ขันอยู่บ่เซา ไก่ขันอยู่บ่เซา เสียงไก่ขัน โอ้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  เรียบร้อย ขั้นตอนการนึ่งข้าวเช้านี้ที่อำนาจเจริญอากาศก็อยู่ที่ประมาณ 17 องศา ถือว่าพอดี คันหนาวดิผมก็สิใส่เสื้อแขนสั้นไว้ดอก ใส่เสื้อกันหนาวเรื่องบ้าน เช้านี้ท่านผู้ชมเอ้ย กินกาแฟขมๆ คุยกันเช้านี้ สวัสดี เท่าไหร่นี่ ตาเอ้ยตา 11 ท่านคนดู เยอะเหมือนกัน 11 ท่านคนดู <laughs> ท่านผู้ชมเอ้ย <coughs> ช่องใหม่ครับ ช่องใหม่ ส่ำนี้แหละ เก็บสะสมคนเบิ่งไปเทื่อละหน่อย เทื่อละหน่อย <laughs> 11 คนนี่ถือว่าหลายแล้วผม ถือว่าหลายแล้ว เบิ่งคนนึ่งข้าวแต่เช้า บ่มี ช่องนี้บ่มีข่าวอาชญากรรม บ่มีข่าวการเมือง <laughs> ไลฟ์สดนำทุ่งไร่ทุ่งนา นำบ้าน วิถีชีวิตของคนชนบท ชาวไร่ชาวนา ดำเนินชีวิตของเขาแบบใด ช่องนี้บ่มีดอกข่าวสงครามอาชญากรรม การเมืองบ่มี คุยกันเรื่องบ้านๆ <laughs> ฟังเสียงไก่ขันยามเช้า คือว่าได้เปิด เดี๋ยวก่อนเด้อ คือว่าได้เปิดคอมเมนต์อยู่นะ คือว่าบ่มีคนคอมเมนต์เข้ามาเนาะ ถ้ามีคนคอมเมนต์เข้ามาจะขึ้นที่หน้าจอ ผมว่าผมได้เปิดสวิตช์คอมเมนต์ได้อยู่ เปิดสวิตช์คอมเมนต์ไว้อยู่ แต่ไม่เห็นมี แสดงว่าไม่มีคนคอมเมนต์เข้ามา ไม่มีคนทักทาย เงียบกิ๊บ ว่าแม่นบักหอยไข่ ก็ปิดอะไรเนี่ย เดี๋ยว ดูให้ชัดก่อนว่ามีเปิดอะไรมีปิดเสียงอะไรไว้ไหม เดี๋ยวก็ไลฟ์สดไปซื่อๆอีก คือมื้อนั้น <laughs> บ่ได้กดไลฟ์สดนั่งเว้าอยู่ผู้เดียวอย่าไปเปิดเบิ่งว่า <laughs> บ่ได้เปิดหยังจักอย่าง โอเค ครบทุกอย่างวันนี้ หัดเฮ็ด <laughs> ท่านผู้ชมเอ้ยหัดเฮ็ด เปิดครบทุกอย่างอยู่ หมดแล้วกาแฟ แก้วหนึ่งแก้วบักใหญ่ ก็ได้เวลาอันสมควรเลยครับ ขอจบการไลฟ์สดไว้เพียงแค่นี้นะครับเด้อเพราะว่าจะไปทำธุรกิจอย่างอื่นแบบที่มันไลฟ์สดบ่ได้ <laughs> ครับท่านผู้ชม เช้านี้ที่อำนาจเจริญก็ขอลาท่านผู้ชมไป เพียงแค่นี้ก่อนนะครับท่านที่เข้ามาแล้วก็ขอให้ท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ร่ำรวยเงินทอง คิดสิ่งใดก็ขอให้สมดังปรารถนานะครับเด้อครับ เด้อร่ำรวยทุกคนทุกคนเด้อครับเด้อสวัสดีครับ